เอ้ยแกพี่เขามาแล้ว
โอ้ โอ้ยขอโทษนะน้องๆพี่มาช้าไปหน่อยครับ
เออทุกคนนี่พี่อาทิตย์นะพี่อาทิตย์คะอันนี้ตะวันนะคะแล้วก็อันนี้มะเหมี่ยวค่ะ
ตะวัน ตะวัน ตะวันจริงด้วย
สวัสดีค่ะพี่อาทิตย์
สวัสดีครับ เครียดอะไรเปล่าเนี่ยเห็นไม่มาติวมีอะไรบอกพี่ได้นะ งั้นเดี๋ยวพี่อาสาช่วยติว น้องจะได้ไม่เครียดด้วยเราจะได้สอบได้ด้วย
แต่
ไม่มีแต่อะไรทั้งนั้น พี่เต็มใจจะช่วยน้อง
โอเคค่ะถ้าพี่เต็มใจตะวันก็ไม่ขัดศรัทธาพี่ละกัน
น้องตะวัน น้องตะวันรู้ไหม ว่าพี่ชอบน้องแต่ตอนนั้นแล้วนะ
พี่จะทำอะไรอ่ะ
ผิดที่ฉันมองเห็นเธอ ด้วยหัวใจ
ฉันว่าพี่แกก็เป็นพี่ที่ดีคนหนึ่งเลยนะ
ฉันมองตัวเธอ ผิดไป